มาแล้วเลขลับวงในแม่น้ำหนึ่ง 159 ผลงานดีเชฟต้น แม่แจ๊คกี้ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับช่องแม่น้ำโขงมาแชร์ วันนี้แอดมีแนวทางหวยเลขเด็ดหวยปังๆ มาแบ่งปันท่านผู้ชม มาดูชุดแรกกันเลยนะคะ ของเชฟต้นแม่แจ๊คกี้ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ หวยรัฐบาลนะคะ รูด 7 รอง 1 กัน 82 81 แนวทางงวด 2 ตัวตรงนะคะ ได้แก่ 72 74 71 76 12 14 15 16 และแนวทาง 3 ตัวตรงนะคะ 572 574 571 576 มาต่อกับแนวทางชุดนี้นะคะ ของแม่แจ๊คกี้ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ เป็นหวยรัฐบาลนะคะ รูด 8 รอง 9 กัน 97 แนวทาง 2 ตัวตรงนะคะ มี 08 18 28 38 09 19 84 93 และแนวทาง 3 ตัวตรงต่อมานะคะ ได้แก่ 508 418 738 หวยชุดนี้นะคะ เป็นแนวทางของแม่แจ๊คกี้ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ หากใครชอบสามารถไปจับซื้อจับจองกันได้ค่ะ มาต่อกับแนวทางชุดนี้กันเลยนะคะ แนวทางชุดนี้เป็นของแม่น้ำหนึ่งนะคะ แนวทางชุดนี้เป็นของแม่น้ำหนึ่ง รัฐบาลไทย ฟื้น 0 เน้น 08 แนวทาง 2 ตัวตรงได้แก่ 07 78 และแนวทาง 3 ตัวตรงนะคะ ได้แก่ 078 ติด 962 นะคะ เน้น 08 นะคะ งวดนี้ แนวทางวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะคะ และเราก็มาถึงแนวทางชุดสุดท้ายกันนะคะ แนวทางชุดสุดท้ายของวันนี้ของเราแล้วค่ะ สายด่วนวงใน งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ แนวทางในการเลือกซื้อนะคะ 2 ตัวตรง มี 40 64 02 60 และแนวทาง 3 ตัวตรงงวดนี้นะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ ได้แก่ 540 602 หมดกันไปแล้วค่ะสำหรับแนวทางของเราในวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ หากใครชอบของอาจารย์ท่านไหนหรือถูกใจหวยชุดไหนสามารถไปซื้อมาไว้ได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคลาภที่ดี ถูกหวยหมื่นหมื่นล้านพันพันล้านกันไปเลยค่ะ หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล หรือหวยของเรา หากใครชอบอาจารย์ท่านไหนสามารถไปจับซื้อจับจองกันเอาไว้กันได้นะคะ หวังว่าทุกคนจะมีโชคลาภที่ดีของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่สิ่งใดๆนะคะ ขอให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และเล่นหวยอย่างมีสติกันนะคะ สำหรับวันนี้หมดเพียงเท่านี้ค่ะแนวทางของเรา หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเรานะคะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดสามารถคอมเมนต์หรือติชมกันได้เลยนะคะ ทางช่องเราจะนำมาปรับปรุงและพัฒนาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ